สวัสดีครับ ผมนาย Vatanyu Tongngan นะครับ วันนี้จะมานำเสนอการทำ Passwordless ครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับผม ไอ พี ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท สี่สาม ดอท หนึ่งสามหก นะครับ โอเคครับ